อันนี้ทริปอะไรคะเนี่ย ไปเกาะล้านเหรอคะ
ทริปเกาะล้านค่ะ
ค่ะแต่ไม่มีแดดเนอะ
จ้ะ
พวกเรามานะตรงไหนนะท้องฟ้าจะเปิด
ใช่แล้วเขาหนีหมดฝนเฝนยังหายเลย
เฮ้ยมันไม่เห็นมีรูปเราเลยอ่ะ อ๋อมันมีเหรอโอเค เดี๋ยว นี่พี่ขิมเข้ามาพี่ขิมเข้ากล้องมา นี่ พัทยา โอ้โหสวย นี่มาเกาะล้านนะคะภาพขยะเดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปหานะแป๊บนึงนะ1 2ไม่รู้เลยฉันมองไม่เห็น ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นหน้า
ไม่รู้ดิ
ก็กล้องไง พี่ตุ้ยก็ทำแค่กล้อง
นี่ทำท่าเด็กเขาถ่ายอยู่
One second.
มาถึงเกาะล้านแล้วค่ะกำลังขึ้นจากเรือ ก็จะทุลักทุเลนิดนึงค่ะ ลมก็แรง เดี๋ยวไปด้านนู้นกันค่ะไปถ่ายรูปกับเพื่อนแป๊บนึง
ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้ไม่ตื่น
กำลังรอรถที่จะพาไป พักผ่อน
โอเค
เปลี่ยน ชุด
โอเค
เสียดายเจไม่มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีนะฝนหยุดพอดีเลยเนาะ สองคันไงคาราจีกับ ไปดูวิวริมทะเลกัน
โอ้โห สวยมาก สวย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 ลูก
เดียวพอ
วิวทะเลเกาะล้าน สวยจังค่ะ น้ำทะเลใสใส ดูท้องฟ้าสิ ท้องฟ้าก็สวยด้วยอ่ะวันนี้ ฟังเสียงคลื่นซัดฝั่งเพลินเลยค่ะ อุ้ยนั่นชิงช้าว่างไปถ่ายรูปกันค่ะ
ถึงเกาะล้านแล้ว ฝั่งนู้นพัทยา มีคนบ้าถ่ายรูปอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปไหนอะเดี๋ยวเราไปต่อไหนอะโปรแกรม
เออ
โปรแกรม
เที่ยวรอบเกาะ
อ๋อเที่ยวรอบเกาะโอเคอ๋อ คันนี้เนาะ ขึ้นเลยไหม ขึ้นเลย
ระวังระวัง
เชิญครับเชิญครับ
สีนั่งหน้าสีจะไปไหนค่อยนั่งหลัง
VIP VIP
นั่งหน้าไปนั่งหน้าอดลืม
เออ
พี่ดูหาดไหนไว้
ไม่รู้ ถามเราว่าเวลาเช้า เวลาเย็นไปหาดไหนดี ตอนเช้าพรุ่งนี้ไปหาดไหนดี
ก็ถ้าตอนเย็นก็จะเป็นหาดเทียนนะครับพี่
หาดเทียนที่ว่ามีต้นไม้เหรอ
นั่นไง
อ๋อแล้วให้พี่เที่ยวนานไหมหรือว่าแล้วแต่
ลอง
ก็แล้วแต่พี่
เดี๋ยวเรียก
ระวังหัว ได้ตอนรถผมวิ่งไม่
สะพานเขียวอยู่ไหนอ่ะ
โอ้เขาบอกว่า คือ ตลอด5จุดเนี่ยดูราคาแล้วใช่ไหม
มันเดินมันก็ไม่มีอะไรไง
ก็ถ่ายจากตรงนี้ไปได้ไหม
มาไหว้พระขอพร เสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปตรงจุดชมวิวด้านนู้นนะคะ มุมนี้เลยค่ะ
เอาไว้ให้แฟนเธอดู
เกาะล้านจุดชมวิวครับ
ตอนนี้กำลังจะไปหาดเทียนกันนะคะ
หาดอะไรนะ
หาดเทียนค่ะ
หาดเทียน
ค่ะ
มีอะไรคะ มีเทียนกี่เล่ม
เขาบอกว่ามีต้นไม้ต้นเทียนอ่ะ
อ๋อ
มา kor larn ต้องมาถึงหาดเทียนต้อง
นี่ ดอก โฟกัสดอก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 
เราต้องโทรไป แต่นี่เขารอเรา ให้เวลารอครึ่งชั่วโมง เราเวลาจำกัด
มีแต่คนสวย
โทรไป
มีแต่คนสวยๆใช่ ไม่มีคนสวย
ไปถ่ายทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ฮัลโหล
ๆเดี๋ยวไปหาดอื่นเนาะหาดเทียนเสร็จละ
เทียนไม่มีเทียนไทยนะ
หาดเทียนค่ะ
เทียนบีช
สวยนี่สวยนี่สวยแป๊บเดียวบอกประมาณครึ่งชั่วโมงไป หมดแล้วเนี่ยอุ้ยเหลือเฟือเวลาเหลือชั่วโมง20
ไม่ถอยเนอะระวังหัว
ระวังกันนะเอานี่
อ๋อเขาจอดตรงนี้เลยนะ
แป๊บเดียวไม่เกินครึ่งชั่วโมงไป
หาดสุดท้ายของวันนี้ก็มาที่หาดตายายค่ะ เดินลงไปชมริมหาดด้วยกันค่ะ โอ้ เงียบสงบ คนไม่เยอะ สบายสบายบรรยากาศเนาะงั้นก็เก็บรูปไปพลางๆกันค่ะ แล้วก็กลับไป เดินชมวิวริมหาดเกาะล้านอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ งดงาม เดี๋ยวเราไปนั่งทานไอศครีมที่คาเฟ่ด้านนู้นกันค่ะ ไปค่ะ กินไอติมริมหาดเกาะล้าน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องมาดามด้วยนะ เป็นกำลังใจมาดามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย